มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ข่าวดีมีน้อง3คู่ หมอปลายเผย ญาญ่าคิมใครแต่งก่อน หมอปลายพายกระซิบเผยในรายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์ ถึงเหตุการณ์หลังสงกรานต์ปีใหม่ไทย ของคนวงการบันเทิงว่า สนุกพร้อมทั้งหัวเราะหนัก มันมีทั้งดราม่าอะไรขำๆ เอ๊ะ อะไรอยู่ดีๆอยู่แล้ว ทำไมต้องหาเรื่องใส่ตัว มีเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะ ทั้งหญิงและชาย ที่อารมณ์หิวแสงมาก จะเป็นแนวนั้นค่อนข้างเยอะ ส่วนข่าวดีก็จะมาเยอะเหมือนกัน ท้องก่อนแต่ง การแต่งงาน มีแฟนคบกันเป็นคู่ที่เราชอบ มีภาพสวยๆ รูปคู่ให้เห็นกันเยอะขึ้น เปิดตัวกันหลายคู่ คลั่งรักสุดชีวิต ถามว่าณเดชน์ญาญ่ากับหมากคิมเบอร์รี่ สองคู่นี้ใครจะแต่งก่อนกัน หมอปลายตอบว่า ใครแต่งก่อนกันใช่ไหม ผู้หญิงผมสั้น ถามว่าอีกนานไหม ปีนี้หรือเปล่า หมอปลายตอบว่า ปีนี้คงน่าจะยังขยับไปอีกนิดนึง เมื่อถามถึงเรื่องการสูญเสีย ตั้งแต่ต้นปีมีเรื่องเศร้าสูญเสียมาเยอะ หลังสงกรานต์จะยังมีอีกไหม หมอปลายกล่าวว่า เรื่องของการสูญเสียก็ยังมีอยู่ ทั้งผู้ใหญ่และเด็ก ถามว่าปกติไหม ถ้าเด็กค่อนข้างน่าตกใจ เด็กวัยรุ่นเบญจเพสบวกลบ 3-4 ปีประมาณนี้ต้องระวัง ส่วนผู้ใหญ่ปกติ ผู้ใหญ่คนนี้ที่จะมีเหตุขึ้นมา น่าจะเป็นอะไรที่คนลือมาพักหนึ่งแล้ว เพิ่งมาทราบว่าป่วยเป็นอย่างนี้แป๊บเดียวก็เกิดเหตุ ส่วนเรื่องที่จะทำให้คนทั่วประเทศดีใจข่าวใหญ่มีไหม หมอปลายกล่าวว่า เราก็ดีใจนะ ดาราที่เราชอบมีน้องก็โอเค ดีใจแล้ว ก็หลายคนนะ ท้องก่อนแต่งเป็นเรื่องปกติ เราควรจะแฮปปี้เลย ปีนี้น่าจะมีประมาณ3คู่ น่ารักน่ารักทั้งนั้น เรื่องเซอร์ไพรส์ให้คนไทยดีใจ เรื่องประกวดอะไรแบบนี้ หมอปลายบอกว่า อย่า มันเป็นเรื่องของการเมือง ส่วนตัวมองว่าการเป็นนางงามระดับโลกไม่ใช่แค่ความสวยและเก่ง มันคือเรื่องของการเมืองอยู่เบื้องหลังครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ